สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ คุณครูกุ้งจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยเกี่ยวกับต้นไม้แสนรัก เด็กๆทราบไหมคะ ต้นไม้นั้นเป็นพืชธรรมชาติที่มีคุณค่ามากมาย เป็นแหล่งอาหารของสัตว์และคน ช่วยให้มีฝนตกตามฤดูกาล เราต้องช่วยกันรักษาไว้ การดูแลไม่ทำลายหรือตัดต้นไม้นะคะ แต่ถ้ามีการตัดหรือทำลายขึ้นมา เราต้องมีการปลูกทดแทนเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ต้นไม้หรือป่าจะได้มีอนุรักษ์คงไว้ตลอดไป ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่า ในหน่วยต้นไม้แสนรักนั้นมีสาระการเรียนรู้อะไรบ้าง ติดตามเลยค่ะ เด็กๆ คะ สาระการเรียนรู้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ ข้อที่หนึ่ง รูปร่างลักษณะของต้นไม้ ข้อที่สอง การเจริญเติบโตของต้นไม้ ข้อที่สาม การขยายพันธุ์และการดูแลรักษาต้นไม้ ข้อที่สี่ การอนุรักษ์ต้นไม้ ข้อที่ห้า ประโยชน์และโทษของต้นไม้ ส่วนหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือ การเจริญเติบโตของต้นไม้กับประโยชน์และโทษของต้นไม้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ การเจริญเติบโตของต้นไม้ เด็กๆ ทราบไหมคะว่าทำไมต้นไม้ถึงได้มีต้นที่สูงใหญ่ใบเขียวชอุ่ม ก็เพราะว่า ใส่ปุ๋ย รดน้ำ และได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ ต้นไม้ถึงจะได้ต้นสูงใหญ่ เปรียบเสมือนกับเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆทานข้าวตรงเวลา เด็กๆก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงเปรียบเสมือนดั่งต้นไม้นะคะ เด็กๆ หัวข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ ประโยชน์และโทษของต้นไม้ เรามาเรียนรู้กันว่าประโยชน์ของต้นไม้นั้นมีด้วยกันมากมายหลากหลายเลยค่ะ ภาพแรกเด็กๆดูนะคะ สามารถมาทำเป็นฟืน มาทำเป็นภาชนะใส่น้ำ มาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ หรือมาทำเป็นรั้วบ้าน ภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด อย่างเช่น กระรอก กระต่าย นก ค้างคาว ลิง นี่คือประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ส่วนโทษของต้นไม้เหรอคะ ถ้าต้นไม้ไหนที่มีหนามแหลมคมหรือมีพิษ ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆ ท้ายนี้นะคะเด็กๆ คุณครูกุ้งมีใบงานให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ก็คือให้เด็กๆวาดรูปต้นไม้พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ